เป็นไร
มาตามสัญญาครับผม เราบอกว่าวันนี้ เราจะมาแจกเสื้อ
ครับ
แต่แอบไปสักที่หนึ่ง
อ่า
ผมเปิดโลนี้เลย
โลไหน
โลร้อยมั้งอะไรอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรทางตัดใหม่
อ่าใช่ใช่ใช่
พัฒนาการ นะครับผมเออเฮ้ย เดี๋ยวผมดู location แป๊บนึง
เมื่อวานเฮ้ยน่าสนใจนะนี้ ตรงนี้ดีนะตรงนี้ดีนะ
ดีนะดีเหมือนกันนะ
มองคนมองไม่เห็นต้องดูคลิปเดียว มีแรงมาแล้วมีแรงมาแล้วดู location ให้ดี
ดู location ให้ดีๆนะครับผม ของที่จะแจกนะครับ มีถุงเท้านะครับ
ๆอ่าตรง
ถุงเท้า Bangkokciaga นะครับ แล้วก็ไอ้กากนะครับ แล้วก็เสื้อไอ้กากเสื้อไอ้กากเป็นยังไงนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ
หันหลังหันหลังนะ
เปิด
อ่า
ส่วนถ้าใครมาหยิบไม่ทันแล้วอยากได้นะครับไปสั่งเอาที่เพจนะครับผมข้อความมา เดี๋ยวผมจัดให้ วันนี้เปิดเรื่องนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยววันอื่นเนี่ยจะแจกเป็นอะไรเนี่ยเรายังไม่บอกนะครับผม
เดี๋ยวตามตามมาดูตามมาดู
เดี๋ยวลองดูลองดู พอ พอคุณเลี้ยวมานะครับ จะมาทางที่ไปเฉลิมพระเกียรติหรือว่า
เขาเรียกว่าแยกในสุดอะเส้นในสุด
เออเส้นเส้นในสุดเลยนะครับผม ผมจะวางสามอย่างนี้เอาไว้บนนี้นะครับ
ง่ายง่ายง่าย
อย่างนี้เลยฮะ แค่นี้เลย
ๆแต่ถ้าใครได้
ถ้าใครได้มาก็ถ่ายรูปปุ๊บแล้วก็แท็กเพจมานะครับผม ร่วมสนุกกันเดี๋ยวเราจะพยายามแจกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรื่อยๆเดี๋ยวดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่าลืมนะครับเสื้อไอ้กากถุงเท้า
ครับ
แล้วก็ไอ้กากนะครับเอาไปกินเอาไปใส่ นะครับผม เสื้อไซส์ S
ใช่
ส่วนเอาไปฝากผู้หญิงหรือว่าผู้ชายตัวเล็กเอาไปใส่ได้
อ่า
นะครับแล้วก็ไอ้กากกินได้แล้วถุงเท้า free size ได้เลยนะครับผม ใครได้อย่าลืมแท็กมานะครับไปเจอกัน